สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการบวกจำนวน2จำนวนกันนะคะ ค่ะเรามารู้จักความหมายของการบวกกันนะคะ คุณครูมีวัว2ตัว มีแกะ5ตัว มีวัวและแกะรวมทั้งหมด7ตัว 2 รวมกับ 5 ได้เท่ากับ 7 จะได้ว่ามีวัวและแกะรวมทั้งหมด7ตัวนะคะ เรียก 7 ว่าผลบวกของ 2 กับ 5 ทีนี้เรามาดูความหมายของการบวกนะคะ การบวกเป็นการนำจำนวน 2 จำนวนรวมกันค่ะ ผลรวมที่ได้เรียกว่าผลบวกนะคะ
ค่ะ การนับจำนวนสิ่งต่างๆทั้งหมดตั้งแต่2กลุ่มขึ้นไป เรียกว่าการบวกนั่นเองค่ะ ส่วนจำนวนที่ได้จากการบวกเราเรียกว่าผลบวกค่ะ
ค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันในหนังสือเรียนหน้า 55 นะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูในแบบฝึกกันนะคะ อยู่ในหน้า 55 ค่ะ คำสั่งบอกว่าบอกคำตอบใช่ไหมคะ ตัวอย่างเขาบอกว่าเหรียญทอง 3 เหรียญได้มาอีก 1 เหรียญ มีเหรียญทองทั้งหมดกี่เหรียญ เราก็ตอบว่ามีเหรียญทองทั้งหมด 4 เหรียญใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูกันที่ข้อที่ 1 นะคะ รถเก๋ง2คันแล่นมาอีก2คัน มีรถเก๋งทั้งหมดกี่คัน ลูกก็สามารถตอบไปได้เลยค่ะว่ามีรถเก๋งทั้งหมด4คันนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถเขียนคำตอบลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อ2กันค่ะ น้ำฝรั่ง4กล่องกับน้ำส้ม3กล่อง มีน้ำผลไม้ทั้งหมดกี่กล่อง ลูกก็สามารถเขียนลงไปได้เลยเหมือนกันนะคะ มีน้ำผลไม้ทั้งหมด7กล่องนั่นเองค่ะ มาดูข้อ3กันนะคะ เสื้อแขนยาว5ตัวกับเสื้อแขนสั้น4ตัว มีเสื้อทั้งหมดกี่ตัว ลูกก็เขียนลงไปเลยค่ะ มีเสื้อทั้งหมด9ตัวนะคะ ทีนี้ข้อความในกรอบสีฟ้านะคะจำนวนนับ2จำนวนบวกกัน ผลบวกย่อมมากกว่าจำนวนนับแต่ละจำนวนที่นำมาบวกกัน ถ้าคำตอบของลูกนะคะจำนวนนับคำตอบที่ได้น้อยกว่าตัวตั้ง แปลว่าเราคิดเลขผิดนะคะ
ค่ะ วันนี้ถ้าเด็กๆทำการบ้านให้คุณเผยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านให้คุณเผยตรวจด้วยนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย